เขาคนนี้นะที่บอกว่าปังเช่นกันนะครับนั่นก็คือหนุ่มวินเมธวินนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันเกิดของหนุ่มวินเมธวินนะครับอายุ
ครับผม
ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะคุณผู้ชม บอกเลยว่าแฟนคลับก็ร่วมกันอวยพรวันเกิดนะครับสนั่นโซเชียลนะครับและเมื่อวานนี้นะครับหนุ่มวินนะครับก็ยังไปโปรโมทซีรีส์นะครับ Beauty Newbie นะครับหัวใจไม่มีปลอมที่ตอนนี้ on air ให้รับชมทุกวันจันทร์วันอังคารนะครับบอกเลยว่าถึงจะยุ่งขนาดไหนครับแฟนๆก็ไปพบปะนะครับหนุ่มวินนะครับแล้วก็มาร่วมเซอร์ไพรส์กันอย่างมากมายนะครับและยังไม่พอนะครับหนุ่มวินนะครับยังไปหาแฟนคลับนะครับที่งานเทศกาลนะครับวินเมธวินนะครับ Exhibition นะครับ in Bangkok นะครับที่จัดขึ้นนะบอกเลยคุณผู้ชม ปังมากนะครับโดยคนผู้ชมนะครับสามารถไปดูกันได้นะเพราะงานนี้นะครับมีการเปิดให้รับชมนะครับฟรีนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเวลาดี สี่โมงเช้าก็คือ สิบโมงเช้านั่นเองนะคุณผู้ชม
สี่โมงเช้าแล้วหนึ่ง
ถึง สี่ทุ่มนะครับหน้าห้าง
เออ
เอ็มสเฟียร์นะคุณผู้ชม ไปกันดูเยอะๆกันนะบอกเลยว่าปังมากนะครับกับงานนี้นะครับไปดูความสำเร็จนะครับที่หนุ่มวินนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูกันมากมายนะครับเจอกันครับคุณนะวันนี้หนึ่งทุ่มทำเอาแฟนคลับนะครับก็รีบเคลียร์ธุระนะครับแล้วก็รีบมาแบบว่ามาหาที่งานนิทรรศการกันเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับไปกันได้นะครับแล้วก็ยังมีการเป่าเค้กกันด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับยังส่งผลนะครับให้เกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นก็คือเป็นอายุของหนุ่มวินนะครับ ยี่สิบห้า ที เอช นะครับ Parallel นะครับ with วินนะครับติดเทรนด์เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ
อืม
และยาวนะครับมาถึงเช้านี้นะครับร่วมทั้งนะครับพ่วงกับ keyword นี้เลยวิน ยี่สิบห้า ที เอช นะครับ birthday นะครับติดเทรนด์ตามมาติดๆอีกด้วยคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นวันเกิดที่แสนพิเศษนะครับแล้วก็แฟนๆก็มาร่วมอวยพรวันเกิดหนุ่มวินกันเป็นจำนวนมากนะครับทางนี้นะครับก็ขออวยพรให้หนุ่มวินนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนามีงานเยอะๆแล้วก็ปังๆๆและซีรีส์นะครับเรื่องหัวใจไม่มีปลอมเนี่ยเรตติ้งปังๆนะครับแล้วก็แฟนคลับก็คือติดเทรนด์ทวิตแบบถล่มทลายนะครับในทุกตอนอีกด้วยคุณผู้ชมยังไงก็ฝากผลงานหนุ่มวินไว้ด้วยนะครับ
เออ ครับ
นี่เลยเป็นภาพบรรยากาศนะครับเมื่อกี้ที่แบบว่าแฟนๆแบบว่ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะ